ดอกแรกแหกมานครับผมเห็ดกอแดง เห็ดตุปุครับผม โอ้ยปวดขาเพิ่น เห็ดปวกครับพี่น้อง ได้จิ้มขาลายโอ้ยจุ่ม ครับผมอีกจุ่มหนึงครับผม จุ่มนี้สามดอก เห็ดปวกครับ เจอแล้วครับพี่น้องเก้าดอก <laughs> โอ้ย พี่จุ่มไผจุ่มมันครับพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับพญามยายลุงป่านาเบอร์สุขุสุขคนครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศครับผมมาพบกันกับบ่าวครลูกอีสานครับผม ในเสาร์วันที่สามกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับวันนี้บ่าวคอนกับพาพี่พาน้องเขาป่าหาเฮ็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้องไม้ของบ้านน้องจองห้องไห้แล้วครับเนาะ เมื่อคืนเนี่ยฝนตกแห้งๆครับพี่น้องตกจน หอดตีสี่ตีห้าครับผมไปลุ้นน้ำกันมาครับวันนี้ว่าบ่าวคอนสีโศกสีมานไปได้ครับผม เขาป่าผู้เดียวนะครับเนาะหลังจากฝนตกเสาสิมีเหตุยังเกิดขึ้นครับผมไปครับผม
ดอกแรกแหกมานครับผมเห็ดกอแดง ฝนก็ตกแห้งขนาดเลยครับเมื่อคืนเบิดคืนครับผม ไปครับผมไปลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้ อีกดอกครับ ดอกจมกลมเลยดอกนี้ งามๆครับผม ครับผม อู้ทั้งผู้นี้ครับผม ทั้งผีอีกทั้งผีอีก กำลังตุมตุม จุ่มจุ่มครับผม จุ่มงามๆเลย ทั้งผีอีกดอกหนึ่ง อีกดอกอีกดอกเนี่ยมาแต่แดงๆ แหนมยากเติบเด้อนี่ ฝนตกแห้งแดงแต่ยังแนมยาก เห็ดตุปุครับผม โอ้ยปวดขาเพิ่น ใหญ่ๆงามๆครับผมทั้งคนอีก อันนี้ดอกบานครับผม โอ้ยมาทุกมือบานทุกมือครับ บานงามๆอยู่ครับผม ทั้งอีกดอกครับ อีกดอกอีกดอก ผมเห็นสามดอกครับพี่น้อง สามดอกดอกสวยๆ เห็ดผึ้งไข่ ป๊าด ดอกกับขาเป็นซ้ำกันเลยพี่น้อง เห็ดผึ้งเนนน้อย จุ่มหนึ่งครับผม เห็ดปวกดอกเดียวจุ่มๆพี่น้อง หมูเจ้าอยู่ไสน้อ เห็ดกอเหลืองครับผม ดอกนี้ก็งาม โอ้ยฝนยังหย่อยปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ครับพี่น้อง ฝนตกแต่ถุ่มหนึ่งครับผม ฝนก็แห้งขนาดเลย อ่ะพี่น้องไป หลุนน้ำกันอีกครับผม เห็ดปวกครับพี่น้อง ได้จิ้มแล้วสามจูมเห็ดปวกยังน้อนี่ อุ้ยขาผม ดอกหนึงครับผม เห็ดกอ ดอกหนึงครับ หามกันไปอีกครับผม ขาวๆเลย ใบไม้ขาวๆโอ้แม่ อ่ะลุ้นกันไปอีกครับ โตแดงงามๆครับ อยู่ใต้ไม้ครับพี่น้อง เห็ดโกแดงหนึ่งดอก ดอกมัน อีกดอกครับผมโอ้ยฝนตกเสียงกบเสียงหอกเขียดห้องแซวเลยครับพี่น้อง โอ้ยงามครับแฮง ใส่ตะกร้านำกันอีกครับผม เห็ดผึ้งขาลาย โอ้ยฝนตกใส่ มีแต่ดิน ดอกบางใหญ่เลย เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งว่า ขาลายโอ้ยจุ่ม ขาใหญ่ๆงามๆครับ น้องดำ ปลา บานใหญ่ๆครับผม เห็ดกอ ดอกนี้ก็งามครับผม จูมอีกดอกครับ
ครับพี่น้อง น้องบอกมองเบาความมาใช่ไหมเต่าฝนตกเมื่อคืนโอ้ยเสียงกบเสียงหอกเสียงอึ่งห้องเสียงเป็นบนเลยครับพี่น้อง ฟังเลยครับผมบรรยากาศดีๆครับมื้อนี้ โอ้ย หลายขนาดครับผมเสียงเป็นบนๆครับผม
ไปไปเลาะหาเห็ดนำกันอีกครับผมฟังเสียงอึ่งเสียงกบแล้วไปครับผม ผม โอ้ดอกงามๆครับผม
ข้างน้องเขียดร้อง เสียงกบเสียงเขียดก็โอ้ยขนาดเลยครับพี่น้องมัน ฝนแห้งเป็นประวัติศาสตร์เลยครับเบิดคืนสอดแจ้ง ดอกหนึ่งครับผม
โอ้ย ดอกนี้ครับ ป้า งามแฮง กอแดงแกงหวานหวานตุ้มตุ้มจุ่มจุ่มครับ ปับ อืม เห็ดปวกดอกเดียว หมูเขาก็พอหมูใหญ่แต่น้อบ่าวควันก็พอดอกเดียว เห็ดผึ้งขาลายครับผม เห็ดปวก โอ้ยบัดบ่าวควันพอ คือเป็นจังซี่ ผมอีกจุ่มหนึ่งครับผม จุ่มนี้สามดอก เล่มไปเรื่อยๆครับ งามๆอยู่ครับผม ครับพี่ครับพี่น้อง จูมันทั้งปุ่นครับปัน อ่าสวยๆอยู่ครับ ผึ้งขาลายครับผม สามจูมครับ โอ้ยบ่าวขวัญบ่เห็นว่าบ่หันเก็บอีก ขึ้นหน่อยแท้ กอแดงครับผม เป็นแป้นเลย เห็ดผึ้งขาลาย ขอบคุณอีกครับผม กู้เห็ดตับเต่า แท็กคู่เลยครับ งามๆครับผม ขาลายอีกสองดอกครับ เห็ดปวกครับ พอดีงามๆเลยพี่น้อง แต่ว่าเกินห่างครับ หมูบ่ทันใหญ่ เห็ดปวกจิกเนาะ งาม โอ้ ขายาว นี่ครับผม หลกเอาเลย ครับผม เบา ขอดบนมาหวานโอ้ยเปื่อยทิ่มเบิดพี่น้อง เลือดแต่ขาเพิ่นพุ่น พุ่นพุ่นมาบ่ขอดให้เบิ่ง ก็มาหวานในได้เบิดเลย ฝนตกใส่พุ่นพี่น้องเป็นจุ่มไปเลย โอ้ยแต่เสียดายแฮง ไปหาหมู่ใหม่ครับ เหลือจุ่มหนึ่งครับผม ดอกนี้คือใหญ่อ้วนแท้ขายตุปุ ครับพี่ครับผม อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็ใหญ่อ้วนเหมือนกัน เห็ดผมนี่งามขนาดเลยดอกเพิ่นโอ้โห ซื้อมันลำเทียน แคน แกงหอมๆครับ โอเคครับผม อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลายครับบ้าน โอ้ยจูมงามแฮง คุณนี้ครับผม โอ้ย งามแฮงโอ้ยโอ้ยปาดดอกใหญ่เพิ่นบ่ โอ้โถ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  ใหญ่งามครับผมนี่ แหงใหญ่แหงงามโอ้ย เจอแล้วครับพี่น้องเก้าดอก <laughs> โอ้ย พี่จุ่มไผจุ่มมันครับพี่น้องคือแห้งขนาดเลยโอ้ยถ้าได้ยังสีงามครับครับ โอ้ยแกง คือสิแซ่บคักขนาดเลยครับผม เห็ดปวกเกิดใหม่ เต็มมือบ่าวคอนเลยอู้ยงามแฮงแกงหวานๆครับนี่ โอ้ยพี่น้อง ตุนนี่ จุ่มสามดอก โกแดงแกงหวานครับ เห็ดผึ้งน้ำอ้อย โอ้ย สีสวยแฮะ แกงแซ่บๆครับ ทางปุ่นอีกครับผม ทางพี่อีก น้ำอ้อยน้ำอ้อย อู้ตามกล่อง ดอกเพิ่น งามๆครับ อุ้ยสีสวยแฮะ โอ้ย เล็มออกครับพี่น้อง โอ้แต่เมื่อวานนี่งามเนี่ย หาพี่ครับผม บ่มีครับมีสามหมองละสองสามดอกครับพี่น้อง
ครับผม ช่วงนี้บ่าวคอนกับสิพาพี่พ่อน้องอวยกับบ้านล่ะครับไปเบิ่งผลงานนำกันเลยครับว่าบ่าวคอนสิโศกสิมานไปได้ครับผม ไม้หองไม้เก่าไม้เดิมครับผมไม้บาดต้องจองห้องให้แล้วครับเนาะ มาแบบฟ้าวๆครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวคอนคือสิได้ไปส่งของครับผมไปส่งเฮ็ดครับ ไปลุ้นไปเบิ่งผลงานนำกันเลยครับป่านนี้ว่าบ่าวคอนสิโศกสิมานไปได้ครับผม เดินทางเข้าป่าผู้เดียวนะครับเนาะ เบิ่งผลงานนำกันเลยครับ ผลงานมื้อนี้ครับพี่น้องแหน่ คักคือเก่าเด้อครับพี่น้อง หลังจากฝนตกแห้งเมื่อคืนมาก็มานคือเก่าครับผม มื้อนี้มานเห็ดปวกครับพี่น้องเห็ดปวกเฮาก็สิได้ถ้วยหนึงครับผมตะแกงแล้ว เป็นเห็ดกอแดงครับ แล้วก็ เห็ดผึ้งขาลายเห็ดละโงกโอ้ยเห็ดละโงกบ่ได้ครับผมเป็นเห็ดน้ำอ้อยนะครับเนาะเห็ดผึ้งขาลายครับผมงามๆพี่น้อง เต็มตะกร้าคือเก่าเลยความหมานของบ่าวคอนมื้อนี้ก็ ถือว่ายัง มัน คือเก่าอยู่ครับผม โอ้ยบ่าวคอนสอน เห็ดปวกนะครับเนาะเห็ดปวกก็เกิดบ่หลายครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเฒ่าถิ่มโอ้ยบ่าวคอนไปพอ เฒ่าถิ่มเป็นหมู่เป็นหมู่เลยครับผม ก็เหลือหม่องละดอกสองดอกครับเหลือจากเพิ่นเฒ่าเนาะครับเนาะ ความมันวันนี้เข้าก็ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผมกะตาหนึ่งครับ
บ่าวคอนก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมบ่าวคอนลูกอีสานแล้วครับขอบพระคุณหลายๆครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะ บ่าวคอนก็ขอฝากอีกครับคลิปหนึงครับฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเพิ่นสุขุทุกคนครับหรือว่าน้องนุ่งลูกหลานครับผมซอยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานได้เด้อครับว่าบ่าวคอนลูกอีสานมีแรงใจคลิปต่อไปครับ คลิปหน้ามาดูกันไหมครับว่าบ่าวคอนมาใส่ครับคลิปที่ขอยุบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ลุ้นกันคลิปหน้าครับผมมื้อนี้มืดครึ้มคือเก่าครับผมคือฝนสิมาอีกแล้วครับเนาะ